อืมอ้วน อืม หอมหอมก่อน มาอ้วนอยากกินหนมแล้วใช่ไหม นี่ โคอ้วนมากเลยดู โอ้ยอ้วนตูดบาน มากินหนมกันมา วันนี้อนุญาตให้กินหนมได้ อืม โอ้ แสงดอก อืม โอ้ยอย่าไหลดินั่งกินดีๆมองไม่เห็น นั่งนั่งนั่ง นั่งดีๆกันนั่งดีๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เอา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  ถอยไปหน่อยมองไม่เห็นอืม อืม มีถอนใจด้วย เมื่อวานให้งดขนมหนึ่งวันเพราะว่าโค่อ้วน กินตรงนี้เอา วันนี้ให้กินได้ นี่มันอ้วนกลมมาก ให้ดูตูดอ่ะ ใหญ่ไหม อร่อยอ่ะ ลอยลอย กินแบบ นี่ มองไม่เห็นนะโค อืม อุ้ยมีหัวใจมาให้เต็มเลยเดี๋ยวโค อืม เก็บกดเมื่อวานไม่ได้กินนมนะ อืม ใหญ่อะ อันนี้มืออืม โอ้มีดาวอีกแล้ววันนี้ขอบคุณค่ะ นี่ ดู เอาอะไรมาใส่ดี อืม ช่วยจับ เดี๋ยว อ่ะประคองตูดไว้ อืม ได้กินหนมก็เลยจะฟินประมาณนี้นะ อืม อ้วนแล้วก็แน่นมากด้วยตอนนี้ ก็เลยว่าจะให้ลดนิดนึง อืม อร่อยไหม อืม อร่อยไหม โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวนะคะ นี่ เออ แต่แบบ นี่ก็คือใหญ่มาได้ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ทำไมตอนนี้มันอ้วน กินเก่งอะ กินเก่งทุกวันเลย ก็คืออีแม่ให้อาหารเม็ดวันละหนึ่งกำมือนะ ก็กินหมด กินหญ้าด้วย อืม เมื่อวานงดขนมไป อืม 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 เนี่ยมันกินน้ำมองกล้องมั่งหนี อืม อืม กินไปด้วย จะกินหรือจะนอนตาปือขนาดนั้น ฮะ อืม อ่ะ ให้อีกชิ้นหนึ่ง โอ้ เนี่ย ดู ดูใหญ่อะ อืม เนี่ยมันอ้วนมากแล้วเนี่ย ดู ดูอ้วน อ้วน อ่ะ ให้อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร โค่เนี่ยเหรอ แต่โค่เป็น Prairie Dog หรือว่ากระรอกดินนะจ๊ะ อืม กระรอกดินนะ ดออีนอดิน ส่วนใหญ่คนนี้ฮะ กระรอกบินไม่ใช่นะ บินไม่ขึ้นนะคะ อย่างนี้ ขุดดินอยู่นั่นเองนะคะ เขาเลยเรียกกระรอกดิน อืม เป็นสัตว์ที่ไม่ได้เกิดในเมืองไทย มาจากอเมริกา นะจ๊ะ อืม ดู แล้วก็จะมีเข้าไทยแค่ปีละครั้ง ช่วงประมาณเมษาพฤษภา อ่า เลี้ยงง่ายไหม ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ อืม แต่ว่าเท่าที่เห็นในไทยอายุเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ หกปี เจ็ดปี ประมาณนี้ แต่ก็มีคนเลี้ยงได้ถึงเก้าปี สิบปี มีนะ หมดแล้วค่ะ คุณเธอ หมดแล้ว อืม อืม มันหมดแล้วล่ะ อ้วน อ้วนแล้วเนี่ย ดีดเนี่ย ได้ยินเสียงไหม โอ้อย่างแน่นเลย อืม กินเศษขนม พอแล้ว อะไรเก็บเศษขนมกิน อืม เมื่อวานให้งดหนึ่งวัน พอแล้วนะคะ เกินพิกัดเพราะอ้วนเกินไปแล้ว อืม แอคโคเหรอ ราคา Prairie Dog จะอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าซื้อกับใครยังไง อืม มีการดูแลสุขภาพให้ไหม ของแถมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะมีการไปตรวจสุขภาพให้ เมื่อเขามาถึง มีของแถมเป็นตะกร้า เป็นหญ้า เป็นอะไรว่ากันไป อืม เนาะ นี่ ดูเคี้ยว ดูเคี้ยว อืม โอ้โห มีสินบนเนี่ยให้ดาวด้วย สินบนให้ขนมโคอีกชิ้นนะ โอ้มีคนให้ดาวแล้วบอกให้ขนมโคอีกชิ้น ได้ นี่แม่แถมให้ชิ้นหนึ่ง โอ้โห อ่ะ เนี่ย ขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับ นี่ อืม อ่ะ นี่ให้ดาวโคกินขนมอีกชิ้นเลยนะ อือหือ ดู พิเศษนะเนี่ย ดูดูมันไถไปเรื่อย อืม <laughs> พี่ฮัง พี่ฮัง ตายไปตอนประมาณหกขวบกว่า เข้าเจ็ดขวบ อ่า อันนั้นก็คือจริงๆแล้ว หมอก็บอกว่าแก่ แต่ว่าพี่ฮัง จริงๆพี่ฮังสุขภาพดีมาก ขน แล้วก็ตอนที่เขาเสียไปหาหมอ พี่ฮังสุขภาพภายในคือดีมาก จนหมอชมว่าเลี้ยงได้เก่งนะ เพราะว่าพี่ฮังมีสุขภาพที่ดี ระบบข้างในตับไตไส้พุงคือดี เออ แต่ว่าพี่ฮังเนี่ยมีปัญหาก็คือ สัตว์เล็ก หรือว่าทั่วไปเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้นน่ะ กระดูกสันหลังยาว อ่า กระดูกสันหลังตรงนี้คือยาว เหมือนคนแก่เห็นไหม คนแก่ก็คือจะหลังงองอ เพราะว่ากระดูกสันหลังยาว แล้วก็ เอ่อ มันเหมือนระเบิดเวลา ซึ่งพี่ฮังเนี่ย พลิก เส้นพลิก แล้วก็ เอ่อ กดทับเส้นประสาท เอ่อ ทำให้พี่ฮังไม่ขี้นะคะ ก็เลยเสีย อืม แต่ว่าก็คือตายไปแบบ ไม่ได้เจ็บปวด เพราะว่าอีแม่พาไปหาหมอ แล้วก็คือหมอให้ยาให้อะไรก็คือ ดี ตอนก่อนจะเสียเนี่ยคือเขาดีขึ้น แต่ว่าขาหลังเขาใช้ไม่ได้นะคะ แต่ก็คือ เอ่อ ก่อนอีแม่จะกลับถึงไทย พี่ฮังก็จากไป อืม แต่ว่าก่อนจากไปเนี่ยเรามีการวิดีโอคอลคุยกันนะ เพราะว่าอีแม่ทำงานอยู่ต่างประเทศตอนนั้นนะคะ อืม โคอ้วนขึ้นไหมอ้วนขึ้นเยอะเลยค่ะ เนี่ยดูพุงดิดูตูด อืม อ้วนมาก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 ดูใหญ่ปะล่ะ อีแม่ก็เลยงดขนมเมื่อวานวันหนึ่ง อืม อย่าโวยวายให้กินแล้วเธออย่าโวยวายฉัน อืม อืม อย่าอย่าอย่ามาโวยวายนะ เอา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 อืม อืมอืมดูพอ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  อืม พอ พอแล้ว เข้ากรงเลย นี่ ถ้า Prairie Dog โวยวายแบบนี้ถ้าเป็นอีแม่อีแม่จะจับเข้ากรงให้สงบสติอารมณ์เหมือนตอนพี่ฮังเหมือนกันคือถ้าปล่อยมาเล่นแล้วแบบไม่พอใจโวยวายนี้แม่จะส่งเข้ากรงทันทีเป็นการฝึก แต่ตอนมาใหม่ๆก็จะใส่สายจูงไว้ก่อนตอนออกจากกรง แหม อืม รักกันก่อน รักหน่อยอืม รักกันก่อนเร็วๆจบก่อน รักกันออกสื่อกัน ขอบคุณค่ะทุกคนก็คือคิดถึงพี่ฮังเนาะคือเขา พี่ฮังตายเหมือนไม่ตายยังอยู่ในใจทุกคนแบบว่าปีกว่าแล้วนะเออแต่ว่าคือเราไม่ได้อะไรอาวรณ์แบบที่ให้ดวงวิญญาณเขาแบบไม่มีความสุขนะเราแค่มีความคิดถึงระลึกถึงเขาอยู่เสมอแค่นั้นเอง อืม แต่เราจะไม่คร่ำครวญแบบว่าอืม ให้เขาแบบไม่ไปแบบไม่มีห่วงนะ ตอนนี้คือเขาเขาคงไปเป็นเทวดาน้อยๆ อืม รักกันค่ะ อืม <laughs> จุ๊บอ่ะ อืม โคก็เป็นเด็กดีครับนะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เอ็นดูและติดตามนะคะนี่ดูกินผมแม่เลยล่ะ มะขามนอนแล้วเหรอวันเนี้ย โอ้มะขามนอนแล้ว นี่ อ๋ออ๋อ อืมเห็นไหมเมื่อกี้โวยวายพอเข้ากรงก็จะสงบ อืม ไม่วันนี้เธอหมดสิทธิ์เล่นละ นะนี่แม่ไปเอาขนมมานี่แม่สั่งขนมมากินนะ โอเคขนมเธอกินแล้วแถมได้ดาวเลยได้ขนมเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นด้วยขอบคุณนะคะ นี่ โอเคบายบาย บายบาย